ตอนนี้ปู่ฤาษีอินดำก็เริ่มจุดธูปจุดเทียนนะครับก็จะเริ่ม
บ่ได้แต่คนบ่มีเงิน
ทำพิธีแล้วครับ
เพราะว่าบ่มีเงินไปซื้อ
งวดที่ผ่านมาเลขปู่กับเขานะครับ5775ครับผมเข้าล่างครับผม
ผู้ หลานมาตามสัญญา ยังบ่พอจะเปลี่ยน พ่อจะแปลปีแปลงานเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ปริตวานเมตังนเมตาวิจิตกิตังปริตังปนันตุ สักเคกาเมจรูเปสิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนกังเนเคหะวัตุมิเกเตหุมมาจายันตุ เทวาทราชรวิสเมยกะกันทัปนาคา ติทันตาทันติเกยังมุนีวรวจนังสาทวุมิสุนันตุ ธัมวสวนกโรยัมปทันตาธัมวสวนกโรยัมปทันตาธัมวสวนกโรยัมปทันตา พุทธังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิสังฆัง ชีวิตังยาวนิพานังสรณังกัจฉามิ สาธุเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้ลูก หลานปู่ฤาษีอินดำ ก็ได้มีโอกาสมา เยี่ยมยามถามข่าวปู่ ที่ปู่ให้ลูกให้หลานไปก็ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณหลายปู่เอ้ยพอได้ ให้ลูกให้หลานได้กินได้อยาก งวดนี้ก็ให้เป็นที่เก่าเด้อพอเด้อได้ปังปังยิ่งลือๆผ้า ขอให้ทุกๆช่องขอกราบขอบพระคุณเด้อสำหรับลูกหลานแฟน FC ทั่วโลกทั่วประเทศไทย ที่เข้ามารับชมทุกๆช่อง ก็ขอให้ช่อง YouTube เบิดทุกๆช่องเด้อที่มีความสุขความเจริญแต่แฟน FC ทางบ้านถึงลำลำรวยๆอายุมั่นขวัญยืน งวดนี้ขอให้ช่อง YouTube ทุกๆช่อง ให้รวยยกช่องเด้ออีพ่อเอ้ย
สาธุสาธ
ไผเป็นหนี้เป็นสินเด้อไผยังบ่ทันได้ไผยังของยังข้างยังค่ายังก็ขอให้
ุ
สำเร็จ ขอให้ลุล่วงไปโดยง่ายโดยที่บ่มีหมองของหมองค่าเด้อ พุทธังอเสวนัง ท่านตังธัมมังอเสวนังท่านตังสังฆังอเสวนังท่านตัง ทุติมยัง อะมิยังพันวิสุตังนามามิหังพุทธังกโรตินะพุ่มมิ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  พ่อเอ้ยมันลูกเต่าขออาราธนาพ่อเด้อมาประทับร่างประทับทรง เพื่อให้ลูกให้หลาน มื้อนี้วันพระ วันศีลพ่อก็คือสิทำวัดแล้วแล้วเนาะ ลูกเต่าจึงขอ ขมาลาโทษขออนุตุนุญาตเด้อขอขมาขออาราธนานิมนต์ แล้วแหละก็ลงมาหาลูกหาเต้าเพื่อได้สนทนากับลูกกับหลาน แล้วพอเข้าไปเจริญศีลภาวนาใหม่เนาะอีพอเนาะเข้ามาทำตามหน้าที่เฮาเพื่อให้ลูกให้หลานมองหันครับ หลังจากเก็บกินภารกิจแล้ว เฮาก็ทำภารกิจเฮาต่อเนาะพอเนาะ ลูกเต้าปู่ฤาษีอินดำจึงได้มาขอขมาพออาราธนาอัญเชิญพอเด้อ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังป
แต่เก่าโยมอยู่วัดนี่นิสัยดีดี โยมอยู่วัดนี่นิสัยดีดี โอ้
โอ้จะต้องใส่กำลังสิเรียน
ตื่นเลยแห้งเนาะปู่เอ้ย
เกือบไม่แล่นกับปลานั่น
ตื่น
ลูกหลานตื่นแล่นกับปลาเด้อสิ
โอ้ปู่ก็มาแห้งเนาะลูกหลานตื่นหมดเลย
ยุ่งกันจนนี้เว้ย
ยุ่งกับย่านคือกัน
ยุ่งตื่นแล้วนี้
ปูไรยุ่งปูไรยุ่ง
เป็นเด้เนาะลูกหลานอยู่ดีมีแห้งสำบายทุกผู้ทุกคนบ่ลูกหลาน
อยู่ดีสำบายอยู่ปู่
ที่ตะบ่ถือเรียกปู่
คงสิได้กินได้อยากบ่หน่อยก็หลายเนาะลูกหลานเนาะ
ครับได้กินได้อยากอยู่แต่บ่ได้เงินว่าซั่นปู่ก็หมาย
มันอยู่ที่บุญคุณท่านสั่งลูกหลาน เป็นปู่ให้ลูกหลานถือ
ปู่ให้มายังไงถือตัวเลขอ่ะ
วาสนา กันสิ้นชะตาเฮามันบ่พอมันบ่ทันกันมันบ่ได้ลูกหลาน
บ่ได้เด้
กำแพงปู่
แม่นอยู่ปู่
ให้ลูกให้หลานเด้อพึ่งสังวรว่า เป็นหยังเขาได้หลายๆปู่คือบ่ได้น้ำหมูว่าซั่นลูกหลาน
เจ้ามือมันก็เบิ่งเฮาเนาะเบิ่ง
มันอยู่ที่บุพกรรมน้ำพระธรรมตัวลูกหลานอยู่ที่กรรมที่เวียนที่เฮาผลบุญท่านสร้างเฮาท่านเฮาสร้างหยังมาเนี่ยเห็นหมูเขาได้กูคือบ่ได้น้ำหมูว่าซั่น มันเรียกตัวเดียวกันนะ มันก็บ่ได้แล้วนะเฮาบ่เคยทำบุญคุณท่านสร้าง ปู่หรือตุนซาแต่ปู่อินดำละเรามา เราก็บ่ปีปากเลี้ยงเงินเลี้ยงคำจัดเสียไผเว้าไผว่าเราก็เซ้ยปู่หรือตุนซาเรา มายามใดปู่ก็ให้ยามนั้น ถึกสายตากับปู่อยู่ดอกปู่อินดำเลี้ยงเงินเลี้ยงทองเราบ่เคยเว้าจักเสียจักเราได้เงินใส่ๆจักเราได้เงินใส่มา ปู่ก็ดีใจอยู่ดอกปู่ก็อยากพ่อแต่คนจังซี่ล่ะมายามใดปู่ก็ให้ยามนั้น เต้น ถืบ คักๆมันก็อยู่อยู่เนาะ
โอ้อยู่ปู่
โคตรพายลูกหลานเลยนะปู่เอ้ยลูกหลานจะได้สิหาทางใดขึ้นมาหั่นล่ะซุมื้อ
บ่ปวดขาที่ลูกหลาจังซี่หยัง
ปวดอยู่
ปวดบ่ลูกหลา
ปวดก็นั่งลงสิ
ปวดก็นั่งลงลูกหลาเด้อ ทั้งแผลแล้วมันคือสมบูรณ์ทีนั้น
ไทบ้านเฮานี่ล่ะ
เพิ่นกินได้นอนหลับปู
อีนาง ลูกหลาเด้อสิมีโศกหลายเด้อลูกหลาจำคำป่วย
มีโศกหลาย
มาสร้างว่าสิมีโศกแต่บัดนี้
ถือลอตเตอรี่
มีแต่ผู้เดียวแต่ปู่
คันผู้นี้ถือผู้อื่นก็สิบ่ถือนำอยู่บ่ลูกหลาเฮ้ย
โอ้ยถือ
เสียอยู่ปูคันผู้นี้ถือผู้อื่นคือสิ
ถือรางวัลที่หนึ่งไหนเนาะหั่นเนาะ
เราบอกว่าบ่ถือเสีย
แม่บัวถามเนี่ยปู่
ว่าให้ลูกหลา
คือบ่โศกจักเที่ยแท้
แม่บัวบ่ถือจักเทียฝันดีคักโพด ยังบ่ซื้อ
กล้วย
ไทยพากันไปไทยไปหยังลูกหลาเอ้ย เฮ็ดหยังทำหยังลูกหลาเด้อ เก็บขนาดขอขมาผัวได้แม่อีหลาหน่อยเอ้ย
ขอขมาผัว
แนวตีนไปเหยียบตะหลังผัวขาผัวมันเป็นบาปเป็นกรรมเด้อลูกหลา
ก็สั่นแล้วเป็นหมอนวดเนาะ
มันเล่าหนวดบ่
ผัวเก็บขิ้งเด้
นวดให้เด้
เหยียบแค่ละเหยียบแค่
ผัวเก็บขิ้ง
กลับไปนี่ยังสิเหยียบอีกบ่
ผู้ผัวก็มีวิชามีอาคมมีลูกหลามีคู่มีบา
เบิดค่ะ
ก่อนสิเมียเหยียบแข้งเหยียบขาเหยียบหลังให้เมียกราบลงสะกอนแม่ลูกหลา มวนว่าปากเขาเว้าไปเขาเหยียบดูดิ เขาเหยียบข้อตัวนั้นน่ะ
มีดวงบ่เนี่ยปูมีดวงบ่
มีแล้วลูกหลาเฮ็ดคือปู่บอกหั่นน่ะ
บ่
เก็บขันหาขอขมาผัวเด้อลูกหลาเด้อก่อนคำปู่แล้วอีหลาสิรวยลูกหลา
สาธุปู
เดือนหน้า เดือน11นั่นลูกหลานเขาสิมีโชคมีลาภหลายเด้อ
ออกพรรษาลาพระเจ้า
11ที่ครับ
เดือน 11 น่ะ
หวยจะว่าออกน้ำหลังเถอะเว้ย
งอนปู่บอกบ่เนาะ11นี่เนาะ
บ
ออกน้ำหลังผู้ขาเถอะเว้ย
่จะไปตีใส่แต่เลขแต่เบอร์ไหล
โอ้อย่าไปตีใส่เลขเด้อว่าซั่น
คิดไปเสร็จแล้ว
งวดนี้เด้อลูกหลาวังหนึ่งปู่ให้ลูกให้หลานทั่วประเทศไทย มื้อนี้ มางวดนี้ปู่สิให้ช่อง YouTube ทุกๆช่องเด้อลูกหลาเด้อ YouTube มันหยังเนาะเขาเว้า ปู่ก็งงคือกันเขาว่า YouTube มันหยัง YouTube ปู่ว่า ได้ยินลูกหลานว่า YouTube YouTube
YouTube ก็เป็นนักข่าวผู้ไทยถ้ำ
ให้ YouTube
สมัยปู่บ่มี YouTube
ให้ YouTube ก็สิไปทั่วโลกแหล้วปู่
บ่มีดอกจังซี่มีแต่ขี่กระบอง
อืม
ไป ทำวัดทำว่าตื่นยังมื้อเช้าก็มาดังเป็นซ้อคือพี่เป้าตัว
อืม
ก็ต้นย่างหลายเนาะปู่แถวนี้เนาะ
เป็นไงลูกหลาอยู่ดีสำบายอยู่บ่นั่นน่ะเฮ้
อืม
อยู่ดีสำบายบ่ลูกหลา
ผู้ผอมๆนี่บ่ปู่
ค่ะสำบายอยู่ค่ะ
ผู้น้อยๆผอมๆนี่บ่ปู่
นี่แหละผู้ที่มีโชคหลายลูกหลาเด้อ
บ่
งวดนี้บ่ปู่
แม่น
โอ
ได้ตัวใดเนาะบัดนี้มาแบ่ง
้
คันบ่ได้มาหาปู่เด้อลูกหลาเด้อใครหลาบ่มีโชคมาหาปู่เด้อ
ฟังว่าแต่เนาะมาแบ่งเด้อ
ค่ะ
มาหาปู่ขาวนี่มาโลด
นั่น
เด้อ
โอ้ปวดโต
ลูกหลาเอ้ย
โอ้ให้มาให้จักน้ำเด้อ
ทำวัดใดก็ได้บุญคือเก่าลูกหลา
ค่ะ
จำคำปู่ไว้ทำหน่อย ก็ได้บุญซ้ำเก่าทำหลายก็ได้บุญซ้ำเก่า เฮ็ดอีหยังทำอีหยังให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลาให้มีใจมัน ปู่ก็ให้ลูกให้หลานไปจักมันสิถือบ่ถือปู่ก็บ่รู้จักดอกแต่ว่าปู่ก็เหยียบไว้ให้ลูกให้หลานอยู่ เฮ็ดอีหยังทำอีหยังให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลาให้มีแต่ความเจริญให้มีแต่ความสุข
ปู่บอกตัวใดมากให้มันออกตัวนั้นถ้าปู่มันค่อยสิมั่นใจ
มันก็สิจังซั่นตัวมันก็สิสร้างวัดแล้ว
แม่นคันบ่สั่นบ่แล้วสิแท้นี่
สิมีแต่ยก เอาแต่ถุงมาให้มันก็บ่ได้เด้ลูกหลา
บ่แล้ว
ลูกหลานอยู่นี่มีแต่ผู้มีโชคมีลาภที่นี่ โชคกินเวียนหลายลูกหลาน
แม่นบ่เนาะปู่บาทนี่เนาะ
ผมมี ปูผมมี
งวดวังหันได้เลขมากคักๆก็ยังบ่ได้ซื้ออยู่ปู่เอ้
แม่นแล้ว
ย
หลายต่อหลายเอามาร่วมกันเต็มกระดาษมา จำคำปูไว้ขั้นลูกหลานเอาน้ำปูงวดนี้ ลูกหลานบ่มีผิดหวังดอก ปูบ่เก่งคือหมูลูกหลานปูเขาประจำอยู่นี่บ่เก่งคือหมูเด้อลูกหลานแต่ปูให้แล้วให้ลูกให้หลานถือทุกคนนั่นล่ะ
สาธุสาธุ
ไปปลดหนี้เนาะปูเนาะ
ให้ปลดหนี้ปลดสินขั้นลูกหลานได้เงินได้คำได้อัดได้เบียแล้วเอาไปใส่หนี้ใส่สินคนลูกหลานเหลือแล้วเหลือเท่าใดลูกหลานค่อยมาสร้าง ค่อยมาทำบุญลูกหลานเด้อ ขั้นลูกหลานสิมาสร้างมาทำบุญขั้นใส่หนี้บ่เหมิดขั้นอยู่เฮียนอยู่สั้นกินบ่อิ่ม กินบ่เต็ม มาทำบุญอยู่นี่ ปู่ก็บ่รับ ให้ลูกให้หลานใส่หนี้ใส่สินให้หมดซะก่อน ให้กินอิ่มพี่มันเหลือใส่เหลือสอยลูกหลานเด้อสวดเล็ก ส่วนน้อยก็มาสร้างวัดสร้างศาลาน้ำปูก่อนคำปู
ครับ
งวดนี้ เสียวงวดนี้เด้อเอางวดหน้า
เอางวดนี้
1 ตุลาคมนี่ล่ะปู่1 ตุลาคมนี่ล่ะ
ปูเอ้ย
เอาให้ลูกให้หลานเนาะ
ลูกหลานได้งวดนี้ละมัน
มักจะบักให้หน่อยแล้วมันมาฟ้อนดองดองดองอยู่นี่
ไปใส่เนาะบักน้อยๆเนาะมื้อนี้
มันไปเล่นน้ำมูมัน
ปูให้10 งวดบ่ครับ
ปูอินดำขอน้ำปูเด้อปูว่าเหลืออีก6 งวดปูว่า
เหลือ6งวดเนาะครับเนาะ
อีก6 งวดครับพี่น้องที่รวยแน่ๆตัวครบ 6 งวด
ขั้นหอด 6 งวดแล้วจะขอก็ค่อยขอปูไหมปูให้อยู่ดอกจนกว่าจะสร้างแล้วพุ่นละ
ปูบ่กินข้าวคำเดียวดอกปูก็ มีศรัทธาผู้กว้างขวางอยู่แล้ว
จะต้องใจกำลังสิแล่นแล้ว
ปูกระจับ
จากตลาดนี่เลยนี่
จะดูแต่เนาะปูนี่นะ
จัด
สิเปลี่ยนมุมนะครับ
มาเบิ่งเบิ่งมา
ปูสิห้องเอาเลข3ตัวมาหา
ผมก็ไว้พี่น้อง
ปูสิห้องเอาเลข3ตัวมาให้บัดนี้
เบิ่งเด้อพี่น้องเตรียมสมุดปากกาไว้เบิ่งไปน้ำกัน
เออทุกบ้างงานเงี้ย
แล้วค่อยสิบ่ขึ้นบ่ลงปูห้องแห้งๆเลขมันตื่นเลขก็อยู่เท่านั้นแล้ว
แม่
อยู่สั่งมั่งติ
เอาตั้งให้ปูดูลูกหลานให้มันอยู่เด้อ ตั้งเส้นให้ปูดูหลานมา
เฮ็ดบ่เป็นเลยลูกไส้
ภูมิภูมิ เสวนาทายังวิโสทาเย
ให้ไปขี้เป็น
เอาเด้อพระเมียธรณีเอ้ยในนามผู้ขาผู้เขา ผู้รักษาภูมิเจ้าที่อยู่นี่ ลูกหลานขอมาขอเพิ่งใบบุญบารมีว่าสิสร้างวัดสร้างศาลา ขุดน้ำบ่อกอสลาให้ลูกให้หลาน ผู้ขา ผู้ปกปักรักษา ในพื้นบริเวณนี้ ผู้ขาก็จะให้ลูกให้หลานตามสมความมุ่งมั่นปรารถนา แม่นางธรณีเอ้ย อันนี้ปู่ขาวเด้อปู่เป็นเจ้าภูมิอยู่นี่ ให้ปู่ขอแม่นางธรณีเด้อ ปู่ที่จารึกไว้ในบนผืนแผ่นดินในธรณีนี่ล่ะ ให้ลูกให้หลานเพื่อได้มีทุนมีห้อนเพื่อได้มีอัดมีเบียข้าได้มีโชคมีลาภเด้อพระภูมิเจ้าที่เจ้าฝูงพระลีเทพบุตรเทวดาเทพาอารักขาทั้งหลาย อยู่นี่ ขออาราธนาลงมาซอยปู่ขาวเด้อให้ลูกให้หลานอย่าทุกข์อย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้
เด็กน้อยมันเฮ็ด
รวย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 มีโชคลาภตลอดกาล
พ่อน้องเบสมันเฮ็ด
โอมปกกาเสนโต
มันเฮ็ดผีที่แรกไม่ออกมัน
ตาทุทุกคนโตขอไข่ไม่ได้ต้องให้กอขอนะขอนะขอนะ ขอด้วยนะโมพุทธายะอุอะมนัสสะอะมุมหิโอกาเสติถาทิมะ
ถามว่าสองงวดแล้วเรื่องกัน
อะ อุ
หมดก่อนเนี่ย32วันนี้ก็ถึงตัว โอ้ผ่านท้ายคลิป
อย่าไปเรียนกันเด้อ
เขาไปท้ายคลิป
เราบ่ได้เด้อ
อยู่ขาวสิมาขอ หาตัวเอฟซีขาวเนาะ เอฟซีขาวเด็กน้องเบสนี่เนาะ ว่าก็ได้
แม่ถ้าสอนแม่ดิ
ถ่ายคลิปอยู่ ไปญี่ปุ่น เฮ้ยถ่ายไลฟ์สดอยู่
พี่เบิ้ง
เคยเห็นบ่เลขตัวนี้มีขีดหือ
โอ้งามเลยปูงาม
ของใหญ่เด้อปู่เด้อให้ลูกหลานเห็นชัดๆ
มันป่านนี้ละ
มันก็บ่ได้ตกใจยาก
เพราะว่ามันเกิดมาโดนแล้วเลขมันก็ต้องตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นตัว
แม่น
ตอนนี้ขึ้นมัธยมแล้วเนาะปูเนาะ
กูบ่รู้จักแล้วมันหยังมันจะย่อมหลาย
จักน้อยก็เข้ามหาวิทยาลัยแล้วปู74บาทนี่เดี๋ยวเบิ่งส่งกันว่าแม่น 71
แม่นบ่ ลูกหลาน
สี่
ปูให้ถือหมดนี่แหละ เอาสามตัว สามตัวเด่นๆจ้าๆเลยบ่ได้บ่จะให้ไปขึ้นได้ลงเด้อปูเด้อ
ล้อมหัวไว้ได้บ่ปู
ลักสิบก็ให้อยู่ลักสิบโลดให้มาตรงโตโลดลักหน่วยก็ให้อยู่ลักหน่วยโลด
คือกันกับเลขผู้เวทผู้นึงเป็นสี่ผู้นึงเป็นหา คือจะล้อมไว้เลขสูตรนี่
มาเป็นเพื่อน
ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่นี่ปู่ถามดู
หนูค่ะผู้หนึ่งค่ะ
โอ้หลายอยู่ครับปู่
ต้องไปปลดหนี้เขาได้อลูกหลานเด้อ
ครับผม
เตรียมมาไปปลดหนี้เด้อครับพี่น้อง FC
เจ้า
ปูว่าผู้ใดเป็นหนี้เอาไปปลดหนี้ว่าซั่นครับ
ให้ลูกหลานเอาไปใช้หนี้ใช้สินสักก่อนลูกหลาน
เอาไปปลดหนี้ปลดสินปูเด้
ก่อนที่มาทำบุญน้ำปูทางวัดทางศาลาซอยปูนั่นนะ
อ ปลดหนี้ปลดสินให้มันเบิดมันถ้วน
ขั้นลูกหลาน
แล้วเจ้าเขาได้มาเฮ็ดมาสร้าง
ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่นั่นอย่าเฝ้ามาเฮ็ด
คันมีหนี้มีสินจะมาเป็นบาปเป็นกรรมใส่หนี้ใส่สินบ่เบิด
เอาไปใช้หนี้ใช้สินคนได้ลูกหลานเด้อกำแพงปูเอ้ย
อืม ลูกหลานไม่ปลดหนี้ปลดสินให้มันเบิดมันถ้วนมันก็
หก 6
เออ ทีนี้ปู่เฮ็ดให้ตัวให้ไงให้ลูกให้หลานนี่ ปู่เฮ็ดให้ป่านนี้แล้วลูกหลานเบ้ยเบิ่งเอาเด้อลูกหลานเด้อกำแพงเอ้ย เฮ็ดให้ลูกให้หลานแล้ว ให้ลูกให้หลานเด้อมีสุขมีใจ ขอให้ลูกให้หลานปู่ จงได้อัดได้เบี้ย ให้ได้อยากได้กินเด้อลูกหลานเด้อ ลูกหลานเถียงกันผิดกันก็ย้อนเงินย้อนคำย้อนอัดย้อนเบี้ยย้อนมันบ่มี จังค่อยได้เถียงได้ปากได้เว้ากันผัวกับเมียลูกหลาน งวดนี้คันลูกหลาน คันบ่ได้บ่ถือ มีแต่คนเมาเหล้าแล้วมานอนหลับมันบ่ซื้อบ่ได้เด้อ
เมาเหล้าก็นอนหลับบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อน้ำหมู่
หมู่เขาไปซื้อหมดเลยบ่ได้ติ
โอ้
สามตัว บ่มีติปู
นี่ตามตัว
โอ้047
ตัวอยู่ทั้งหลังแม่นหยังน้อปู่เอ้ยลูกหลานคือบ่ฮู้จักแท้น้อ คือปึกแห้งแท้น้อลูกหลานนี่
คือเป็นจังซั่นเนาะบัด
อยู่ข้างหลังเลข3แม่นเลข
ส่วนกันก็ปีนบับมาทางนี้ตัว
36
เป็น9
36
36ก็ได้เป็น39ก็ได้เด้อครับ
ลา นั่นล่ะเขาว่าคนมีสติมีปัญญาลูกหลาเด้อ ศีลบ่ทอสมาธิ สมาธิ
ฟังไว้เด้อครับ
บ่ทอปัญญา
35
ปัญญาบ่ทอความรู้เด้อลูกหลาจำคำปู่ไว้
35 36
คันซ้ำนี่ปู่ให้ลูกหลานเบิ่งบ่ออก ให้ลูกหลานไปบวชปฏิบัติธรรมเด้อลูกหลานเด้อ
ว่าถ้าเบิ่งบ่ออกให้ไปบวชเด้อครับ
อันเบิ่งพี่น้อง FC ผู้ใดเบิ่งบ่ออกให้ไปบวชเด้อครับ
โอ้ เอาปู่เหยียบอยู่
เอาเหยียบไว้ทั้งสองข้างครับอยู่อิงติ่งครับ
ครับ
เหยียบไว้แล้ว
เหยียบไว้แล้วพี่น้อง
ไปแล้ว
อ๋อบาทนี่ครับ
โอ้เขียนให้
ครับนะครับบาท
บ่เข้าใจมาเอาไว้ปู่ลูกหลาน
เอาปู่ สวัสดีเด้อปู่เอ้ย ลูกเต้าอยู่ไกลนะ พี่น้อง FC ผู้ใดเบิ่งแล้ว
ไลฟ์สดมันส่งให้กัน
บ่เข้าใจให้ไปบวชว่าซั่นปู่ว่าคันแม่ยิ่งให้ไปบวชชีคันผู้ชายให้ไปบวชพระว่าซั่นเอา พี่น้องก็ให้พิจารณาเอาเด้อครับ
เอาละครับค่ะ ของปู่ฤาษีอินดำกันนี้นะก็มี74ครับผม แล้วก็ อีก2ตัวนะครับเป็น36ก็ได้ 39 ก็ได้ครับผม
เลขปูใกล้ๆกันนะเด้อ
36ก็ได้ 39ก็ได้นะครับเนาะ
ปูเวท ปูเวทให้507อันนี้074 047ผู้หนึ่งให้35ผู้หนึ่งให้ 36
เนี่ย ปูสิเป็นนี้เดี๋ยวนี้เข้าปูสิมัด ผมจุกสิลูกหลา จำคำปูให้ฉันเห็นอยู่ไสในความฝันเห็นอยู่ไสนั่นปูหรือว่าเด้อในบริเวณวัดว่าอาราม
เก้าผม
ปูที่เก้าผมขึ้นสิลูกหลาผมปูสิยาวลงมาเด้อลูกเด้อ ยันปูบ่
074กับ63ครับพี่น้องที่
4114เนาะ
สาธุเด้อ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย รูปธรรมนามธรรมก็ดีอดีตชาติชาติปางก่อนชาตินี้ชาติไหนๆและอดีตชาติและในอนาคตถึงปัจจุบัน ในนามผู้ขาปูขาว ผู้เป็นเจ้าพุ่มผู้รักษาปกปักรักษาอยู่ในพื้นปฐพีหมู่นี้ ผู้ขาขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเด้อเราลูกเทวดาทั้งหลาย เทวดาทุกราชเทวดาคุ้มป่านี่เทวดาคุ้มบารมีทั้งหลาย ขออมิตุนุญาตทุกทุกหม่องทุกทุกบอนทั้งสามภพสามโลกา ขออธิษฐานจิตส่งมาให้ปู่ขาวเด้อปู่ขาวจะได้ขอสร้างวัดให้ลูกให้หลานได้จารึก ไว้ในพระพุทธศาสนาขอให้เราเทพไทยเทวาทั้งหลาย จงอนุโมทนาลงมาสร้างซอยผู้ขาในนามปู่ขาวอติธวโลเด้อลงมาซอยลูกซอยหลานลงมาซอยผู้ขา ผู้ขากสิขอสั่งให้แล้วจนทั่วจนกว่าที่แล้วที่ทั่วพุละ ผู้ขาก็สิไปเกิดไปผาน ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข้จะมี อธินาทาวติทันยุ อรักสตินามามิหังพุทธทันติอิตินังพุทธังเสวนาทานังอิกามาธรณีกันตานะมามิหังนะ นะนะนะ ขอ
อ๋อบาดนี้พี่น้องแม่นแล้วบาดนี้
วันนี้ลูกหลานนี่
ครับก็ชัดเจนแล้วนะครับแนวทางในส่วนแนวทางตัวเลขของปู่ฤาษีอินดำครับผม ปู่ก็ให้มาครับ74ครับผม3ตัวก็เป็น074ครับผมแล้วก็63นะครับตัวรองลงมาก็จะเป็น41ครับผม จังไหนก็ให้เบิ่งเป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อใช้สติพิจารณาดีๆครับผมชอบกระจัดขัดกระพานครับผมทั้งช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางตอนนั้นครับผมก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกหรือบ่ออกเนาะครับเนาะ คลิปนี้แอปก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมานำกันครับจังไหนก็ทุกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับแล้วก็ท่านที่เข้ามาใหม่ครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับเด้อ ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับ ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ครับให้ มีโชคมีลาภกันสุผู้สุคนครับผมสาธุสาธุ สวัสดีครับ